เดี๋ยวนี้จะมาพาแม่มากินข้าวนะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ ร้านแหลมเจริญซีฟู้ดนะคะทำไมแม่ถึงเลือกร้านนี้อะ แม่บอก
ก็เคยทานกับเขาบ่อยๆอ่ะก็โอเคอ่ะ
แม่ชอบอะไร แม่ชอบอะไร แม่ชอบเมนูอะไร
ก็ปลากระพงปลากระพงทอดน้ำปลาอะไรเงี้ย
ใช่ที่เนี่ยเขาจะดังเรื่องของปลากระพงทอดน้ำปลานะคะนะเมนูที่เก๋เลือกนะคะ จะบอกว่ามีเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ เราพลาดไม่ได้เลยเรามาร้านนี้เราต้องกินปลากระพงนะคะ น้ำพริกไข่ปูต้มยำกุ้งแชบวยนะคะ เพราะว่าแม่บอกว่าร้านนี้อร่อยเนาะเนื้อปูใช่ไหมแม่ เนื้อปูอบวุ้นเส้นนะคะ
วุ้นเส้น
วันนี้เราก็จะกินกัน สี่ เมนูนี้นะคะ แต่เราไม่เอาข้าวแล้วนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าพลังงานก็จะเยอะแล้วเนาะ แต่ว่าจะบอกว่าก่อนมานะคะ เมื่อกี้เก๋กินเช็คมาในรถนะแม่เนาะ
อืม
อ่า กินเช็คมาในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบว่าไม่ได้หิวจนเกินไปเนาะ เราก็มาถึงเราก็แบบว่าจะได้กินแบบพอประมาณนะคะ
อืม
แล้วก็กินตัวช่วยมาเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราต้องเจอของมันของทอด เราก็จะกินตัวดักของเราไว้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเรามากินเนี่ยเราก็จะได้แบบว่าเอาไก่กันไขมันออกระดับหนึ่งนะคะ